สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้กับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับวันนี้มีรถกระบะ4ประตู มาแนะนำมานำเสนอกันบ้าง ดูหัวเดี่ยวกันไปเยอะแล้วนะครับนะเรามาดู4ประตูรถกระบะสายซิ่งรถกระบะใช้งานในครอบครัวกันบ้างนะครับนะคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO นะครับผมนะรถปี 2018 นะครับนะ เป็นโฉม Double Cab เป็นตัว J Plus เฮ้ยแต่ปี 18 ทำไมหน้านี้เอาอีกแล้วนะครับนะก็แปลงหน้ามาเหมือนเดิมครับผม นี่เราไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านั้น นี่นะครับ โฉมด้านหน้าครับเบิกใหม่หมดนะครับไฟหน้ากระจังหน้าเป็นสีเทาดำ แล้วก็สีดำ Piano Black นะครับนะไฟหน้าก็เบิกใหม่เลยนะครับเป็นไฟของโฉมล่าสุดเลยโฉมหมูป่าส่วนไฟตัดหมอกก็มีมาให้พร้อมนะครับนะ นี่หน้าสวยๆสวยลงตัวดูดีเลยนะครับรีโวทำไมถึงต้องแปลงหน้าบอกไปนี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าเผื่อคุณลูกค้าหลายๆท่านยังไม่เข้าใจ สำหรับ TOYOTA HILUX REVO นะครับนะ โฉมตั้งแต่ปี 15 จนถึงปัจจุบัน มันใช้โครงสร้างเดียวกัน อะไรทุกอย่างใช้ร่วมกันได้หมด อย่างเช่นแปลงหน้าเราแค่ถอดของเก่านะครับนะ เอาของใหม่เข้ามาโฉมปัจจุบันเข้ามาสวมเข้าไปขันน็อตได้เลยส่วนพวกปลั๊กไฟมันมีตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับนะแค่ซื้อปลั๊กไฟตรงรุ่นมาเสียบต่อปุ๊บใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะครับนะนี่คือข้อดีรถปี 18 เลยแปลงเป็น 20 21 ได้เลยสบายๆนะครับนะ ส่วนของแถมอื่นๆมาดูกันครับ ล้อแม็ก CE 28 นะครับคุณลูกค้า สีน้ำตาลไหม อันนี้สวยนะครับ CE เป็นแบบก้านยกนิดนึงงานสติกเกอร์นะครับนะยางใหม่ยางปี 2021 ดอก หนาๆดอกสายซิ่งเลยนะครับโหลดเรียบร้อยนะครับ ดูครับโหลดหน้าโหลดหลังเลยเอาง่ายๆโหลดระดับนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะครับนะใช้งานได้ตามปกติเลยรูดได้อะไรได้นะครับนะ ไม่แบบว่าเจอเนินก็ต้องเบรกไม่ใช่นะครับนะ เจอเนินยังไปได้สบายนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้นะ อ่ะไปดูฝั่งด้านข้าง ฝั่งนี้ดีกว่าแสงไม่เข้านะครับอ่ะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างยังมีนะครับโฉมนี้นะครับเป็นตัว J Plus นะ นี่ 2.4 J Plus ดูครับยางใหม่จริงๆนี่ สีด้านข้างสวยเดิมเสมอกันทั้งคันนะครับนะมือเปิดเป็นโครเมียม นี่ มือเปิดโครเมียมไฟท้ายครับ ไฟท้ายเดิมโรงงานมือเปิดด้านหลังก็เป็นโครเมียมเพราะเป็นโฉม J Plus นะครับนะมีกันชนหลังมาให้ไม่ชอบถอดออกได้แม็กไลเนอร์ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สายซิ่งอยากถอดออกก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะครับนะให้ทางร้านถอดไปให้ก็ได้หรือคุณลูกค้านำไปถอดเองก็ได้นะครับนะ นี่รถ บอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนนะครับนะสำหรับรีโวคันนี้ อ่ะไปดูภายในกันนิดนึงแล้วกันครับ สำหรับภายในรีโวเบาะหลังก่อนเลย นี่ครับ เป็นเบาะผ้านะครับนะ เป็นเบาะผ้า นี่ เป็นผ้าเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่นะ เป็นผ้าเหมือนคล้ายๆกำมะหยี่เลยครับคุณลูกค้า ผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีโตโยต้าเขาพูดมาแบบนี้นะครับนะ แอร์หลังไม่มีนะครับ แต่ไม่เป็นไร แอร์โตโยต้าตัวนี้ผมบอกเลยว่าเย็นฉ่ำทั้งคัน เย็นฉ่ำทั้งคันจริงๆ นี่ในส่วนของหน้า มี Eco Mode Power Mode เหมือนเดิมนะครับ Eco Mode Power Mode นะ แต่โฉมใหม่ล่าสุดเขาตัดออกไปแล้ว แต่โฉมปัจจุบันโฉมตรงนี้ตัวเนี้ย ยังมีอยู่ Eco Mode Power Mode ใช้งานยังไง อธิบายแบบสั้นๆ ให้ได้ใจความแล้วกันนะ Eco Mode เวลาเรากดปุ๊บ เราจะเหยียบคันเร่ง ต้องเหยียบลึกๆหน่อย ถึงรอบเครื่องมันจะมา แต่ถ้าเราเปิด Power Mode เราแตะคันเร่งนิดเดียว รอบเครื่องมันมาเลย แบบนี้มันลักษณะการทำงานก็คือเหมือนคันเร่งไฟฟ้าครับคุณลูกค้า ถ้าเราใส่คันเร่งไฟฟ้ามาเราแตะนิดนึงมาเลยนะ คล้ายๆกันลักษณะการทำงานนะครับ แต่ไม่ใช่บอกว่าเอ้ย Eco Mode Power Mode คือคันเร่งไฟฟ้าไม่ใช่นะครับ แต่ผมบอกว่าลักษณะการทำงานมันคล้ายกันนะครับนะ แล้วก็มีบลูทูธ กดรับสายวางสายได้เลยนะครับนะ เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ มาชมกันหน่อย 105,900 กว่ากิโล นี่ครับ ไมล์แสน ถือว่าไม่เยอะนะครับ รถสำหรับรถปี 18 เฉลี่ยดูนะคุณลูกค้านะ ปีละ 30,000 40,000 โลเนาะกำลังดี กุญแจเป็นรีโมทนะครับ กระจกทุกอย่างเป็นไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับมองข้าง ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงและสรุปราคาคันนี้กันเลยดีกว่า ว่าผ่อนเท่าไหร่ ออกรถใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ดูกันในห้องเครื่องกันเลยดีกว่า นี่ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ เพราะฝากระโปรงรีโวผมบอกเลยโคตรหนัก ยกมือเดียวไม่ไหวครับคุณลูกค้า เรามายกได้ในบรรดารถทุกรุ่นรถกระบะทุกรุ่น ฟอร์ดยังสู้ไม่ได้เลยความหนักของฝากระโปรง ดังนั้นสายซิ่งเอาไปครับ เปลี่ยนฝาแน่นอน ใส่ฝาคาร์บอน เพียวคาร์บอน เบาหวิวเลยครับ รถรู้สึกเบาด้วยนะครับนะ นี่จากสัมผัสจริงนะครับนะ รถที่เปลี่ยนฝาคาร์บอนมาโหขับเบาเลยสำหรับรีโวนะ แล้วก็นี่แผ่นเพจครับ สติ๊กเกอร์มอก แก้มหน้านะครับนะ กันชนด้านหน้า คานหน้า ทุกอย่างเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับ กล่อง ABS มีพร้อม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับนะ โลโก้ตาปั๊มทุกอย่างอยู่ครบ เครื่องน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะครับ ท่อเดิมโรงงานมีแคสมีอะไรครบ นะครับ ฝาเครื่องครบเลยอันนี้ นี่ครับ โดนเต็มเต็มคันเลย สำหรับคันนี้ผมสรุปให้อีกรอบนึงแล้วกันนะ TOYOTA HILUX REVO 2.4 J PLUS โฉม Double Cab คันนี้นะครับนะ รถปี 2018 ราคาอยู่ที่ 539,000 บาทครับ 539,000 บาท คุณลูกค้าได้แบบนี้ไปเลยหล่อๆล้อแม็กหล่อๆหน้าหล่อๆหน้าเบิกใหม่ไฟเบิกใหม่ แปลงหน้าให้เรียบร้อย ออกไปถ้าถอดป้ายทะเบียนนึกว่ารถป้ายแดงของปัจจุบันแน่นอนครับคุณลูกค้านะ หรือถ้าไม่ชอบล้อแม็กลายนี้เปลี่ยนลายได้ครับ C E R E R P F 1 เลือกได้ครับ หรือจะหมกวงแม็กเวลเลือกได้หมดนะครับนะ ก็ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ 4 ประตูตัวเตี้ย หน้าหล่อคันนี้นะครับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ